ไม่นี่ครับ
พระเจ้าอา
หนูเอ้ย
หม่อมฉันเป็นผู้หญิงนะเพคะ
เอ้า อาลืมถามเลย
แล้วจะยกให้แบบนี้หม่อมฉันเสียหายนะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคือแสดงว่าเจ้าไม่ใช่ไหม
ไม่เพคะ
ขอโทษนะต้องล้มเลิกแล้วไม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่เอา
ไม่ปฏิเสธเลยอะ
หนู หนูเอ้ยหนู อีหนูอีหนู
เพคะ
เก็บอาการหน่อยลูก
อ๋อเพคะ
มีทรงเอาไว้ เชิดหน้าไว้นิดนึงแสดงออกทางสายตาก็พอ
เออ เอ้ยน้องพี่ดีใจด้วยคืนนี้คงไม่ได้พักอะ รู้จักสายตาแล้ว
พูดอะไร
มึงคงไม่ได้นอนอะ
เขาชื่อว่ามังสินชัย
มังสินชัยเหรอเพคะ
บัดนี้เขาจะเป็นยอดดวงใจของเจ้า และคนที่จะอยู่ดูแลเจ้า ต่อจากพระเจ้าอา
ฝ่าพระบาท
ขอพระทัยเพคะ
ทหารทุกคนฟังคำสั่งข้า
พะยะค่ะ
อีก